ต้มเลือดหมูเครื่องจุกๆ กับก๋วยจั๊บเครื่องเน้นๆนะคะ วันนี้เรามาทานกันร้านประจำของเรานั่นก็คือร้านโกลักนะคะ อยู่ตรงข้ามกับบ่อตกกุ้งนะคะพี่ขา วันนี้เหมือนเดิมเลยจ้า มากับคุณผู้ชายนะคะ มาออกเดทตอนเที่ยงนะคะ ของคุณผู้ชายก็จะเป็นต้มเลือดหมูนะคะ กับข้าวเปล่า ส่วนน้องนะคะ สั่งเป็นก๋วยจั๊บนะคะ นี่มาแล้ว ชามใหญ่แบบนี้เพียงแค่ชามละ 50 บาทเท่านั้นนะคุณนา ดูสิเครื่องแน่นเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาทานกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ Noopiang จะไม่ทานเครื่องใน เดี๋ยว Noopiang จะตักเครื่องในให้ผู้ชายทานก่อนนะคะ แล้วก็มาดูรีแอคชั่นในการทานของ Noopiang กันเลย
อ้ายคนจนบ่มีวาสนา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า 125 ก๋ายหน้าอ้ายไป น้องได้ยินก็ฟั่งลุกตามไฟ อี่น้องได้ยินก็ฟั่งลุกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป อ้ายเสื้อลายไปไหน
หมดจ้า